เน้นกันอีกครั้งว่าเวลาหายตัวของชมพู่ไม่สามารถยึดเอาตามประกาศในเพจข่าวมุกดาหารได้เพราะเหตุใด พี่โบราณบอกว่าเพราะเหตุใด หวังว่าได้สดับใคร่ครวญ ก็ เรื่องของกลัดกระดุมผิดเนี่ยตั้งแต่เม็ดแรกกันเสียทีนะคะ พี่โบราณก็พูดเรื่องนี้มา2ครั้งแล้วนะจำได้เพราะว่าเจสีเคยทำเรื่องนี้มา2รอบแล้ว เวลาที่อ้างเวลาหายตัวไปของน้องชมพู่ว่าหายตอน7โมงถึง9โมงตามภาพประกอบหมายเลข1เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูภาพประกอบ ว่าน้องสดิ้งแคปโพสต์จากเพจประกาศเรื่องน้องหายไปตอน7ถึง9โมงเช้าเมื่อวันที่11โดยอ้างว่ามันต้องเป็นความจริงเพราะใครจะไปโพสต์ล่วงหน้าได้ยังไง พี่โบราณบอกว่าอิฉัน คิดว่าการจะยึดเวลาจากโพสต์ประกาศได้ต้องดูเวลาที่ลงโพสต์ไม่ใช่เวลาที่เขียนในประกาศเพราะว่าการเขียนก็เหมือนการพูดจะเขียนจะพูดจะลง เวลาอย่างไรก็ได้โพสต์นี้ ที่สดิ้งแคปมาเป็นโพสต์วันที่12นะคะไม่ได้โพสต์วันที่11ตอน7ถึง9โมงเช้าแต่ข้อความนั้นใช่ เพราะเป็นเวลาที่สดิ้งคิดเอาเองเป็นเวลาในตอนต้นทุกคนเข้าใจอย่างนั้นนะคะพี่บุราณอธิบายต่อไปว่า มีการบอกให้ส่งข่าวกันอย่างนั้นแต่ความจริงคือมีพยานเห็นเด็กแน่ๆตอน 7:30 นและมีตาชาญยังได้คุยกับหลานก่อนจะไปนาหลังจากที่พ่อแม่ออกไปทำงานแล้วตรงจุดเวลาที่เขียนข้อความนี้เราไม่สามารถยึดเอาเป็นหลักฐานได้เต็มร้อยเพราะเป็นเวลาคร่าวๆในการออกประกาศตามหาเด็กหายดังนั้นมาดูภาพที่2เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะเพื่อนภาพที่2คุณแพรวได้แคปโพสต์ของน้ำฝนไปช่วยตามหาชมพู่คุณแพรวระบุว่าที่ท้ายแคปชั่นว่าขณะนี้เวลา 4 ทุ่มส่วนภาพแคปที่คุณแพรวแคปของน้ำฝนมานั้นระบุว่าขณะแคปโพสต์มาแล้ว6ชั่วโมงจากตรงนี้เราพอจะเดาได้แค่ว่าเวลาที่น้ำฝนโพสต์ตามหาน้องชมพู่น่าจะเป็น 4 ทุ่มลบ 6ของวันที่11ดังนั้นจึงจากนั้นภาพที่3เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะมีคนแคปภาพจากคุณแพรวตอน 4 ทุ่ม 55แล้วส่งต่อให้เพจมุกดาหารลงโพสต์ช่วยตามหาในวันที่12ตอนบ่าย 2:09 นาทีดังนั้นจึงไม่มีโพสต์ไหนเลยที่ประกาศตามหาชมพู่ก่อนเวลา9โมงของวันที่11จะเที่ยวพูดว่าโพสต์ในเพจข่าวมุกดาหารจะรู้ล่วงหน้าอย่างไรว่าน้องจะหาย พี่โบราณบอกว่าจะต้องดูนะคะว่าเพจข่าวขึ้นโพสต์ตอนน้องหายไปแล้วดังนั้นกระดุมเม็ดแรกที่น่าเชื่อถือที่สุดตอนนี้คือ กระดุมที่มาจากการใช้ข้อมูลในโน้ตบุ๊กและโทรศัพท์ของชมพู่กับสดิ้งประกอบกับประจักษ์พยานที่มีคน2คนเห็นชมพู่และสดิ้งไปซื้อน้ำตอน 8:30 นสอดรับกับเวลาช่วงในโน้ตบุ๊กที่มีร่องรอยการพับหน้าจอและเปิดใหม่เพื่อดูคลิป ถ้าจะใช้โพสต์ใน Facebook เป็นหลักฐานเวลาที่จะต้องดูก็คือโพสต์เวลาไหน ไม่ใช่ดูเวลาจากแคปชั่นว่าเขียนว่าหายเวลาไหน ฝากข้อมูลให้กระจายไปด้วยนะพี่บุหลันบอกว่าอย่างนี้นะคะเพื่อนเลิกคิดว่าคนตระกูลหลาโพไม่ยอมบอกเวลาหายตัวที่แท้จริงเสียที เลิกมโนว่าน้องหายไปก่อน9โมงเช้าได้แล้ว เลิกบีบให้หลาโพไปกลับคำให้การ แต่เอาคลิป ไอซอไปร้องทุกข์ดีกว่านะคะ ถ้ามีคลิปในมือจริงๆ อย่างที่มีการกล่าวไว้นะคะขอบคุณบทความดีของทางเจบุหลันบรรรศีหรือว่าป้าบัวกลันบ้านเลยไปพูนจากนะคะเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน พี่บัวหลันว่าป้าบัวกลันเป็นประธานเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน ที่ทนายตั้มท่านให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อถือ ให้สามารถนำเสนอข่าวสารผ่านสื่อโซเชียลหรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ อยู่ในเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนนั่นเองค่ะเพื่อนแล้วก็ขอบคุณโพสต์ของเจ๊บุหลันบรรรศีด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูภาพ มาดูภาพแรกกันเลยโพสต์แรกกันเลยนะเพื่อนโพสต์แรกเป็นแบบนี้ที่เจ๊บุหลันโพสต์ไว้นะคะ บอกว่าเขียนว่าอยู่มุกดาหาร เขียนไว้เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม เขียนโดยคุณชื่อว่ากัลยาวงศรีชา โพสต์ว่าใครพบเห็นเด็กในภาพชื่อน้องชมพู่อายุ 3 ขวบ หายจากบ้านเวลาประมาณ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม ปี 2513 ใส่เสื้อกล้ามสีขาว กางเกงขาสั้น ท่านใดขับรถผ่านบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร พบเห็นรถขับสวนทางในช่วงเวลานั้น หรือมีกล้องหน้ารถ รบกวนติดต่อ 0629922365 สายฝนนาสาวนั่นเอง อันนี้คือภาพแรกที่เจ๊บุหลันให้พวกเราดูนะ เรามาดูนะคะโพสต์ที่2นะเพื่อน อันนี้คือโพสต์ที่2โพสต์โดยคุณแพรวนะคะ โพสต์ที่2คุณแพรวเป็นคนแชร์โพสต์ของสายฝนหลาโพขึ้นมานะคะ ใจความสำคัญของโพสต์ของสายฝนหลาโพโพสต์ว่าใครพบเห็นเด็กในรูปนี้รบกวนแจ้งที่เบอร์ 0629922365 ชื่อน้องชมพู่อายุ 3 ขวบหายจากบ้านประมาณ 9 โมงเช้าวันนี้นั่นเอง หลังจากนั้นคุณแพรวมีการแชร์ขึ้นไปนะ แชร์ขึ้นไปแล้วโพสต์ว่าใครพบเห็นเด็กในรูปนี้รบกวนแจ้งที่เบอร์ 0629922365 ชื่อน้องชมพู่อายุ 3 ขวบหายจากบ้านเวลา 9 นาฬิกาที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ น้องเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงบ้านญาติที่อยู่ติดกันกับบ้านน้องค่ะ ไม่มีคนเห็นว่าน้องเดินไปทางไหนเลย และไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาแถวบ้านเลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูโพสต์นะคะ ที่ 3 ที่พี่บุหลันแชร์ขึ้นมานะคะ โพสต์ที่ 3 เป็นโพสต์นะคะ ไว้เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2020 หรือปี 2563 นั่นเอง ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะคะ โพสต์นี้นะลงเวลาพี่บุหลันนะคะ เห็นชัดเจนในเป็นสีดำๆตรงนี้ว่า วันอังคารที่ 12 พฤษภาคมนะคะ ปี 2020 นะคะคศนะเพื่อนเวลา 14นาฬิกา9นาทีนะใจความนะคะของเพจสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร เขียนว่าน้องชมพู่อายุ 3 ปีหายจากบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร วันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2513 เวลา 9 นาฬิกานะคะ กาดอกจันไว้ว่าพบเห็นแจ้ง 062 992 2365 เขาแชร์โพสต์ของคุณแพรวขึ้นมานั่นเองนะคะเพื่อนนะใจความสำคัญของโพสต์คุณแพรวก็อธิบายอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี่เองค่ะเพื่อน อันนี้คือใจเรื่องสำคัญทั้งหมดที่เจ๊บุหลันอธิบายพวกเราได้เข้าใจสำหรับใครที่เขามีการนำเสนอข้อมูลอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าพี่บุหลันมาอธิบายเข้าใจในมุมของนักกฎหมายแบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อนไม่ว่าใครจะให้ข้อมูลยังไงก็ช่างเราจะยืนพื้นที่ข้อมูลของนะเพื่อน เจ๊บุหลันบรรศรีประธานเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน เท่านั้นเพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยสับสนในการรับฟังข่าวสารนะคะ เราจะช่องเจสีเนี่ยยอมรับว่าเราทำข่าวมานี่หลากหลายมาก สมัยแบบทำข่าวใหม่ๆ ช่วงต้นปีนะเพื่อนประมาณก่อนปีเนี่ยเจสีก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากหลายแหล่งมาก คือใครส่งอะไรมาให้เราก็นำเสนอหมดละค่ะแต่ว่าหลังจากที่เรานำเสนอข่าวมาเป็นปีแล้วอะเราก็รู้ว่าทีมงานทนายประชาชนเขาก็ทำงานของเขาเต็มที่เขาเป็นผู้รับผิดชอบคดี เราทำข่าวตั้งแต่ตอนที่ทนายตั้มท่านยังไม่ได้เข้ามารับผิดชอบคดีนะคะเราทำข่าวตอนนั้น เราก็ลุ้นว่าอุ้ยเมื่อไหร่ทนายตั้มจะรับคดีนี้เราก็ลุ้น จนพอท่านมาทำคดีปั๊บเราก็ได้มารู้จักกับเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน เพื่อนๆพอเราได้รู้ข่าวสารนี้แล้ว มันก็ทำให้เราจะต้องมาจับข้อมูลข่าวสารจากเพจนี้เป็นหลักเพราะว่า ผู้ที่รับผิดชอบทำคดีเท่านั้นถึงจะทำให้คดีมันเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวา ถูกผิดยังไงอ่ะเขาจะเป็นคนพาลุงพลไปถึงเส้นหมายหรือไม่ คือทีมเขาเท่านั้น ก็เลยทำให้มุดาไกลบ้านเนี่ยช่องมุดาไกลบ้านก็เลย เริ่มมาจับจุดสำคัญก็คือเราทำข่าวมาหมดแล้วมันหมดแม็กแล้วว่าตรงๆ เราไม่จะนำเสนออะไรมันจะวนมันวน ข้อมูลมันจะวนกลับมาเหมือนเดิม เราก็เลยต้องไปยึดมั่นการนำเสนอข้อมูลจากทางเพจ FC ทีมงานของทนายตั้มนั่นเองค่ะเพื่อนเพื่อนคงเข้าใจใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะสำหรับใครที่นำเสนอข่าวที่ฝั่งอื่นก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าช่องเรายืนพื้นตรงนี้แล้ว